สิบข่าวเด็ดแมเนเจอร์พุธที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมธรรมชาติกันที่อำเภออู่ทอง พร้อมล้วงลึกเจ๊อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุดเซ็กซี่ค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ สิบ ข่าวเด็ดแมเนเจอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับผมก็ใกล้สู่วันหวยออกพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้วันที่สิบหก
ครับ
อ่ามีใครมีเลขเด็ดกันไหม
ค่ะ เราไม่เล่นหวยอ่ะ
อ๋อไม่มีครับ ช่วงนี้
ไม่มีใช่ไหม
เออ
ครับ
ไม่เงียบเลยเนาะ
เออ
อื
เออเรื่องเลขเด็ด
<laughs>
ม
ท่านประยุทธ์ก็ไม่อยู่ตอนนี้
ครับ
ไม่มีเลขเด็ดให้ดูเลย
บินไปอิตาลี ใช่เอาฮะใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่แล้วโอเคค่ะ
ครับผม อ่าไปกันที่ข่าวดีกว่าครับ
ค่ะ
เริ่มกันที่อันดับที่สิบนะครับ ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนหน้า
ครับ
อืม
นี้เราเคยเล่าให้ฟังถึงกรณีสนามฟุตซอลฉาวนะฮะ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดวันนี้ปปท.ภาคหกได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสนามฟุตซอลแล้วนะฮะ มีทั้งหมด สี่สิบแห่ง
อืมอืมอืม
ครับ
เบื้องต้นพบว่าแผ่นยางปูพื้นสนามเนี่ยอย่างกับตะกร้าผ้าพลาสติก
เดี๋ยวคือมันโอ้โหมันกรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ เออ
นั่นน่ะสิฮะ
เออเออเออ
และยังพบว่ามีบริษัทเดียวที่ได้งานอีกด้วยนะฮะ
อ
อ๋อเหรอื
มอืมอืม
ด้านแหล่งข่าวก็เปิดเผยว่าโรงเรียนเนี่ยถูกให้สร้างโดยไม่เคยถามว่าโรงเรียนเนี่ยต้องการหรือเปล่า
อันนี้แหล่งข่าวเขาว่ามานะ
อ้าว
ครับผม
อืมอืมอืมค่ะ
ครับผม
ข่าวนี้มีคนอ่าน ห้าพัน คนครับ
อันดับที่เก้าครับไปดูความวุ่นวายในเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับ
อืมอืม
ครับ
รอบคัดเลือกนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างเซอร์เบียกับแอลเบเนีย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีมือมืดนะครับใช้โดรนบังคับเนี่ยปล่อยธงแอลเบเนียโคโซโวเนี่ย
อืมอืม
ลงกลางสนามครับ
อื
ก่อนที่นักเตะเจ้าบ้านก็คือทีมเซอร์เบียนะครับจะมาคว้าเอาไป
ม อ่า
ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับทีมเยือนคือแอลเบเนียมากเลยครับแล้วก็
เออเออเออ ค่ะ
ครับ
เกิดการตะลุมบอลทั้งในนักเตะเองแล้วก็แฟนบอลด้วยครับโอ้โหวุ่นวาย
ครับ
อืมอืมอืมชุลมุนกันไป
กันใหญ่เลยครับจน จนตำรวจเนี่ยต้องมานำตัวนักฟุตบอลของทีมเยือนนะครับกลับออกไป
ค่ะ
โอ้
แล้ว
อืม
โห
ผู้ตัดสินก็ถึงกับต้องยุติเกมนี้ลงเลยคือมันเป็นปัญหาเรื่อง
ครับ
เออเออเออ
เกี่ยวกับ ปัญหาภายในระหว่างประเทศ
ปัญหา
อ่า
ระหว่างสองชาตินี้ด้วย
ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะค่ะ
เอามาปนกับการเมืองซะได้
ครับผม
เออเออค่ะ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนครับ
ค่ะอันดับแปดค่ะไปดูเรื่องราวความฮือฮากันที่ประเทศกัมพูชาค่ะ
ครับ
มีอะไรเหรอครับ
ครับ
เมื่อสองสาววัย สิบแปด ปีค่ะ ตัดสินใจแต่งงานกันกับพี่
อ
อ
หลังรักกันื
ืม
ม
มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
โอ้โห
เป็นทอมดี้เลสเบี้ยนอะไรเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะหญิงหญิงค่ะ
ครับ
ครับ
จนถือว่าเป็นงานวิวาห์เพศเดียวกันรายแรกของประเทศเลยทีเดียว
เหรอฮะ
ครับ อ
เออค่ะข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด
อ๋อครับ
ืม
หนึ่งหมื่น คนค่ะ
อันดับที่เจ็ดครับสามีภรรยาชาวโคกสำโรงครับอำเภออ่าจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ได้บุกร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังถูกโจรขึ้นบ้านนะครับแล้วก็กวาดทองคำหายไปสองร้อยบาท
อืม อืม
ครับ
สองร้อยบาท
ทองคำนะครับอ่า
โอ้โห
อ่า
วันรุ่งขึ้นนะครับ
เยอะนะ ค่ะ
ครับ
ตำรวจก็สามารถตามจับได้ด้วยแต่จับของกลางได้แค่ยี่สิบบาท
ครับ
เอา
ฮะ
เฮ้ยเออหายไป
หายไปไหนอีก
ทำไมมันหายเยอะขนาด
ไหนเนี่ย
หายไปเยอะ
นั้น
เขาก็เลยสงสัยนะครับในพฤติกรรมของตำรวจว่าเอ๊ะ
มาก ของกลางไปไหน
เนี่ยพอมันเกิดเรื่องปั๊บก็ไปติดตามว่าเอ๊ะทำไมของกลางหายไปไหนนะไปตาม
ครับ
อืมอมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ทวงนะครับ ปรากฏว่า ก็เงียบไปเลย
อื
อ๋อ
ก็เลยมา
อ๋อ
ม
ร้องทางสตชดีกว่า
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ครับ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนครับ
มากันที่อันดับที่หกนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้าง
ครับ
ค่ะ
เมื่อวันนี้สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติคุณทิชา
อืมค่ะ
ณ นครนะครับได้เดินทางมารายงานตัวเป็นคนเกือบสุดท้ายในวันนี้
อืม อืมคนที่สองร้อยสี่สิบเก้า
อืม ป้ามนป้ามนค่ะ
ครับ อ่าครับ โดยยืนยันว่าไม่สนที่นายกรัฐมนตรี คุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะห้ามแสดงความคิดเห็น
ค่ะ อ๋
อืม
พร้อมยืนยันว่าต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ
อ
อืมครับ
อืมอืมอืม
ข่าวนี้มีคนอ่านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนครับ
ค่ะอันดับห้าค่ะตามไปดูกรณีของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาค่ะ
ทำไม
ครับ
พี่
อะครับ
ออกมายอมรับว่าใช้เงินเก่งกว่าเดิมเพราะว่ารายได้เยอะ
อื
อืม
ม
อ๋
ขึ้น
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปช็อปแบรนด์เนมถึงเมืองนอกจนหมดเงินไปตั้งสิบล้านนะ
อ สิบล้านเลยเหรอ
โอ้
เออเออเขาบอกว่าไม่
ครับ
อืม
ได้ไปช้อปปิ้งเออบอกว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองได้แค่หลักแสนเพราะแม่คอยเบรกเอาไว้
อืม อ๋อก็ยังดีนะครับที่
อา
เอ
มีแม่คอยคอยดู
อค่ะ
อืม
เรื่องการเงินอยู่
คอยควบคุมค่ะ
ครับ
ครับผม
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ
มากันที่อันดับที่สี่นะครับ มีเรื่องสะเทือนขวัญมาฝากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
สาวชาวลพบุรีวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ เกิดอาการเครียดจัด เผาตัวเองกลางศูนย์บริการประชาชนในทำเนียบรัฐบาล
อ๋ออ๋ออ๋อดูข่าวอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็หลังจากที่บุกร้องว่าถูกโกงเงินหลายครั้ง
อ๋อ
ด้านทางแพทย์นะฮะก็เปิดเผยว่าบริเวณช่วงบนนะครับ ถูกไฟไหม้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
อืมอืมอืม
ลามไปถึงกล่องเสียงทำให้ในขณะนี้ยังพูดไม่ได้นะฮะ
ม
อ
ครับผม
ครับ สะเทือนใจมาก
ืมอืมอืมค่ะ
ข่าวนี้มีคนอ่าน สองหมื่น คนครับ
อันดับที่สามครับไปดูเรื่องฮือฮาในประเทศบัลแกเรียครับ
ค่ะ
เมื่อนักโบราณคดีเจ้าของฉายาอินเดียนาโจนเนี่ย
ค่ะ
ได้เปิดเผยว่าพบหลุมฝังศพโบราณครับใกล้ซากเมืองเปอร์เปริกอนครับ
ครับ
อืม
ครับ
มีหมุดโลหะตอกอยู่บริเวณ
อืม ฮะ
หน้าอกด้วย
โอ้
อืม
ใช่เขาเชื่อกันว่าเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการสังหารแวมไพร์ในสมัยก่อน
ตายแล้วเออเออเออน่ากลัว
โอ
ครับ
้
<laughs> จริง
ครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าบริเวณนั้น
ดิ เออเออเออ
อยู่มายาวนานแล้วตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสามเนี่ย
เออเออเออค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด สองหมื่น คนครับ
ค่ะอันดับสองค่ะไปดูเหตุการณ์อื้อฉาวในประเทศจีนค่ะ
ครับ
ครับ
เมื่อแก๊งเมียหลวงกับพี่นำทีมแก๊งเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งเมียหลวงเหรอ
โอ้โห
หลวงนี่แหละเป็นแก๊งเลยนะนำทีมบุกรุมยำเมียน้อยค่ะพร้อมจับแก้ผ้าโชว์สาธารณชนกลางมณฑลเหอหนานกลางวัน
โอ้ โอ้โห
อื้อหือ
แสกๆด้านชาวบ้านค่ะเปิดเผยว่าเริ่มชินกับเรื่องแบบนี้ซะแล้ว
แสดงว่ามี
ชิน
แต่ที่จีนนี่เราเห็นบ่อยนะเรื่องเมียน้อย
บ่อยเหรอ
ใช่
ใช่มีมีข่าวอย่างเงี้ยอ่า
เมียหลวงออกมาแบบว่านั่นกันเนี่ย
แต่ไม่น่าเชื่อว่าถึงขนาดรวมกันเป็นแก๊งได้อะเมียหลวง
ไม่คืออาจจะชวนเพื่อนกันม
รวมตัวกันหรือเปล่า
อ๋
าเอ
เอออะไรอย่าง
อแบบ
อ
นี้
เป็นเพื่อนกันแบบอุ้ยนี่เธอเนี่ยหนังเนี่ยมันมันไปแย่งผัวฉันอะไรเงี้ยเออ
ใช่เหรอแล้วก็คิดว่าเป็นสมาคมเมียหลวงอะไรอย่างงี้ว่า
<laughs> เออ อื
อ่าประมาณนั้นครับผม
ไม่ใช่เออเออเออค่ะข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด
มครับผม
สามหมื่นสามพัน คนค่ะ
แล้วมากันที่ข่าวอันดับที่หนึ่งครับ
มาดูบทวิเคราะห์จากศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับถึง
ค่ะ
ครับ
กรณีที่เสี่ยโจ้หรือว่าคุณศาสตร์ชัยเจียเสริมศิลป์หลบหนีคดีปลอมแปลงเอกสารที่ศาลจังหวัดปัตตานีได้พิพากษานั้น
อืมอืม อืม
อืม
ได้พบว่าเคยเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะแถมยังเคยไปรดน้ำมาสงกรานต์อีกด้วยนะฮะ
อืมอืมค่ะ อืม
ข่าว
อืม
อืม
นี้มีคนอ่าน สี่หมื่นสี่พัน คนครับ มาถึงช่วงข่าวไม่เด็ดแต่โดนนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
ครับ เริ่มจากคุณนินิวก่อน
เริ่มจากนี้นิวค่ะจะพาไปเยี่ยมชมนิทรรศการภาพวิถีชีวิตของชาวเวิ้งนาครเกษมค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ในชื่อว่าเวิ้ง Before Gone ค่ะ
อ
อืม
โดยืกานตชาติเรืองรัตนอัมพรค่ะซึ่งได้ถ่ายทอดเรื่องราวชาวเวิ้งที่อยู่กันมานับร้อยปี
ม อ๋อใช่ใช่
ครับ
เอ่อก่อนจะถูก ที ซี ซี Land เนี่ยเจ้าของที่ดินหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาปรับปรุงพื้นที่
อืม ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อบันทึกความทรงจำครั้งสุดท้ายค่ะก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใหม่
อืม
ครับ
โดยนิทรรศการครั้งนี้นะคะจัดขึ้นภายในร้านหนังสือพิทยาคารซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อืม
โอ
ครับผม
จะ
้
ก็
ทันไหมล่ะคะ
ครับ
ก็ชมภาพได้
ชมภาพได้จาก
ทางนี้
ทางนี้เลยดีกว่า
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ข่าวต่อไป
มาเรื่องต่อไปเป็นเรื่องท่องเที่ยวนะฮะ
อืมอืมไปไปเที่ยวไหนคะ
อ่ะฮะไปที่ไหนครับวันนี้
วันนี้ไปที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋
อำเภออู่ทองมีอะไรดีคะ
อยู่
อ
วันนี้
ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองเริ่มกันที่สวนหินธรรมชาติพุหางนาคนะครับที่มีพันไม้หายากอย่างจันผา
ค่ะ อืม ค่ะ
อื
อืม
ม
และหินรูปร่างต่างๆนะครับอีกทั้งยังสักการะพระใหญ่ก่อนชมวิวเมืองนะฮะเมืองเมืองอู่ทองแล้วไปกันที่บ้านโคกของชุมชนชาวลาวคลั่งนะฮะที่อพยพขึ้นมาจากนครปฐมในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม อืม อืมอืม
พร้อมกับปั่นจักรยานโบราณเที่ยวและปิดท้ายกันด้วยการชิมข้าวเหนียวปลาทอดนะฮะก่อนกลับ
อืมอืม
อืม
กรุงเทพอีกด้วย
อืม
ข้าวเหนียวปลาทอดนี่น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ น่ากินจังเนาะเราไม่รู้เป็นยังไงนะต้อง
ครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องของกินเนี่ยไปปิดท้ายกับของผมครับ
ลองชิมค่ะ
ครับ
กับบทสัมภาษณ์เจ๊อ้อครับเจ้าของร้าน
อ้าว
เออเออเออ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งเพชรบุรีซอยห้า
อ
ครับ
ที่เลื่องลือกันในสังคมออนไลน์ด้วยความเซ็กซี่ของเจ๊แกเนี่ยนะครับ
ืม ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
อืม
จนมีคนตามแฟนเพจถึง สองแสน user เลย
โอ้
โอ้โ
โดย
เยอะมาก
ห
ยอมรับว่านะครับ เธอยอมรับว่าใช้หน้าตาแล้วก็หุ่นดึงดูดลูกค้า
อืมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้มากไปกว่าดาราที่เขาโชว์กันนะแบบโอ้โหอลังชางมาก
เออ
<laughs> เออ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 
นะและยืนยันว่าไม่หวั่นไหวกับพวกที่มามาค่อนแคะมาด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
อืมครับครับ
ส่วนลูกค้านะครับที่ติดใจอาหารก็เพราะว่ารสชาติและก็การบริการของที่ร้านครับ
อ
ครับ
ื
พร้อมแย้มแผนในอนาคตนะครับ
มอืมอืม
ว่าอาจจะขยายสาขาไปถึงต่างประเทศด้วย
โอ้โห
ฮะจะเอาแบบข้าวมันไก่ประตูน้ำเหรอฮะคุณ
อันนี้ก็
เออ
ณรงค์
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เออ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 
อ่า
ผม
ค่ะ
ครับและนี่ก็คือสิบข่าวเด็ด
โอเค
Manager ที่นำมาฝากกันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ